ครับ สวัสดีคนที่ฟังคลิปในตอนนี้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆนะครับ ไม่ได้แต่งขึ้นใดๆ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ โดยตรงนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่า ผีอำนะครับ อาอาจจะฟังดูเหมือน ผีอำคือแบบเออใครๆก็เคยโดนมันอาจจะแบบมันมองได้สองแง่มุมก็คือในแง่แง่มุมทางวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็เรื่องของแบบบ้านๆแบบไสยศาสตร์ของเรานะครับ เดี๋ยวเรื่องของผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันว่า เรื่องมันเริ่มจากวันพฤหัสบดีที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่สิบสามมีนาคมขออภัยครับที่ผ่านมา วันนั้นผมเรียนเช้าบ่าย แล้วก็เลยเถิดไปถึงเย็นนิดนึง ตอนนั้นจำได้ว่าเลิกประมาณห้าโมงครึ่ง แล้วผมมีแพลนจะกลับบ้าน แล้ววันนั้นบรรยากาศเหมือนพายุจะเข้าครับ พายุจะเข้า ท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนฝนจะตก ลมมีลมแรงๆเย็นๆ พอเลิกเสร็จผมก็ พอเลิกเรียนเสร็จผมก็กลับไปที่หอผมอยู่หอในครับ แล้วจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่หอนอก แต่ว่าเราพูดกันว่าเดี๋ยวเราจะออกจากเอ่อมอพร้อมกันกลับกลับบ้าน เพราะว่าทางที่จะไปตอนแรกมันจะไปด้วยกันแล้วค่อยไปแยกกันที่ถนนใหญ่ พอผมออกจากมอตอนนั้นก็ประมาณเกือบหกโมงเย็นครับ ออกจากมอไปพร้อมกับเพื่อนปุ๊บ ไปถึงถนนใหญ่แล้วก็แยกกันผมก็มาคนเดียวทีนี้ ผมมาถึงขี่เรื่อยๆมาถึง เอ่อผมเรียนอยู่จังหวัดชัยภูมินะ ผมมาถึงอำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งออกจากเขตชัยภูมิแล้ว และซึ่งตรงนั้นมันเป็นสามแยกครับ เลี้ยวซ้ายจะเข้าเขตอำเภออันนี้แหละของจังหวัดขอนแก่น พอต่อทางตรงไปอีกจะเป็นเข้าไปในเมืองชัยภูมิ ทางไปเมืองชัยภูมิครับ ซึ่งบ้านผมอยู่หนองสองห้องขอนแก่น ผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปอำเภอนี้ใช่ไหมครับ เลี้ยวไปปุ๊บ มันจะมีป้อมตำรวจ เราก็ผ่านป้อมตำรวจไป แล้วข้างตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านคนข้างรอบๆมันจะเป็น มันจะมีวัดวัดหนึ่งตรงไปอีกก็จะเป็นเขตแบบมันจะมีแบบพวกต้นไม้หลายๆชนิด ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเป็นเหมือนมันมันมันปกใส่กันทางสูงๆแล้วก็เหมือนอุโมงค์อ่ะเป็นเหมือนอุโมงค์เลย นั่นแหละ ถ้าถ้าเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ผมแบบเที่ยวประจำอ่ะเที่ยวเที่ยวแบบตอนเช้าเช้าหรือตอนบ่ายอ่ะผมไม่เคยกลับค่ำขนาดนี้นะผมขอบอกเลย นั่นแหละ มันจะบรรยากาศดีอยู่แต่อันนี้มันค่ำแล้วครับทุกคน ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วมันก็มืดแล้วเนาะมันก็มืดๆลง บรรยากาศมันเย็นเยือกไปหมดแล้วก็ขนขนลุกครับ แต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรผมพยายามคิดแบบในแง่ดีไปว่า เออมันอากาศมันพายุจะเข้าแหละ แล้วก็มันแบบว่ามันเย็นแล้วด้วย เรามีข้างๆมีแต่พวกป่าไม้มันก็แบบรู้สึกเย็นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็ขับตรงไปได้สักพักสักพักหนึ่งนิดๆหนึ่ง มันมีเหมือนกลุ่มก้อนอะไรก็ไม่รู้อะเป็นแบบกลุ่มก้อนหลายๆก้อนอะ แบบพุ่งเข้ามาใส่กระจกหมวกกันน็อกแล้วก็โดนหน้าอกผมอย่างแรงมันพุ่งมาแรงมาก มันเหมือนคนแบบโยนขวดหรือว่าเขวี้ยงมาใส่อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ทราบ ปุ๊บทีนี้ผมรู้สึกเจ็บผมเลยแบบร้องออกไปว่า โอ๊ย เหี้ยอะไรวะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วผมก็ดูตรงหน้าอก เพื่อจะ หาว่ามันคืออะไรที่พุ่งใส่เราแต่ทุกคนรู้ไหมว่าที่ตอนที่ผมลงมาดูมันไม่มีแบบร่องรอยหรือว่ามีเศษอะไรที่มันพุ่งมาใส่ผมเลยแล้วแบบตรงกระจก กระจกหมวกกันน็อกไม่มีรอยเลยครับทุกคนทั้งที่มันพุ่งมาแรงมาก แรงแบบแรงมากๆจนผมเจ็บแล้วมันตอนนั้นมันยังแสบอยู่เลยตอนนั้นผมก็ งงว่าเอ้าทำไมไม่มีแบบ ร่องรอยหรือว่าเศษอะไรเหลือตกให้เราแบบสืบหน่อยว่าเออที่มันโดนเราเนี่ยมันคืออะไร ทีนี้พอผมขี่ไปได้นิดนึงเหมือนกัน หางตาผมเนี่ย เหลือบไปเห็นตรงข้างทางครับ ข้างทางจะมืดนิดหน่อย รถไม่ค่อยมีครับตอนนั้น มีแค่ไฟของมอมอมอไซค์ผมคันเดียว เป็นข้างทางเห็นเป็นเงาดำๆมืดสนิทครับ รูปร่างเหมือนคน แต่ก็มองไม่ชัดแต่เหมือนคนนะ แต่มองว่าผู้หญิงผู้ชาย ไอ้เราก็เห็นแล้วแหละไอ้เราก็อืมกลัวเกิดความกลัวมันต้องกลัวแล้วตอนนั้นน่ะ ก็เลยแบบ แต่ไม่ได้ทักนะแล้วก็ไม่ได้พยายามไม่มองเพราะว่าเห็นหางตาละ ก็เลยขี่รถผ่านไปนิดเดียวแค่นิดเดียวนะทุกคนแล้วผมก็เลยพยายามมองกระจกรถกระจกหลังดูแต่สิ่งที่เห็นคือเงาอยู่ตรงนั้นน่ะ หายไปแล้วไม่มี เราแบบทำให้เราแบบยิ่งกลัวไปไปใหญ่เราก็เลย โอเคเราต้องถึงบ้านให้ไวที่สุดผมก็เลยพยายามขับให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่ได้เร็วมากเพราะว่าเรากลัวอุบัติเหตุมากกว่าตอนนั้นน่ะอุบัติเหตุตอนกลางคืน ตอนกลางคืนครับ พอถึงบ้านปุ๊บผมก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะผมไม่กล้าพูดด้วยความที่ผมเหนื่อยด้วย ผมถึงบ้านปุ๊บผมก็ไปหาซื้อแบบ ข้าวซื้ออะไรมากินแล้วก็เข้านอนครับคืนนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไร ตกมา วันศุกร์ครับ วันถัดมาคือวันศุกร์ ผมว่าจะพูดเรื่องนี้ให้แม่ฟังผมก็ไม่ผมก็ไม่กล้าพูด แล้ว พอแบบวันศุกร์ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรครับใช้ชีวิตปกติ พอตกไปตอนค่ำครับ ผม นอนเล่นโทรศัพท์จนถึงห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน ผมนอนผมก็เลยเข้าผมไปปิดโทรศัพท์จะนอนแล้วผมหลับไป หลับไปปุ๊บตอนนั้นผมจำได้ว่าผมฝันครับ ในความฝันของผมจะเป็นแบบนี้ ผมฝันเห็นยาย แก่ๆคนหนึ่งครับ แกยืนก้มหน้า ใช้ไม้เท้าแล้วก็มือขัดหลัง แกหลังค่อม ก้มหน้าอยู่ตรงถนนตรงกลางถนนครับแล้วแล้วเราตัวแกจะมีตะกร้าอันนึงแล้วก็ข้าวของดูกระจัดกระจายครับ ผมก็เลย เอ่อเข้าไปช่วย ยืนไปยืนอยู่ต่อหน้าอยู่ตรงหน้าแกแล้วก็ก้มลงคุยกับแกถามแกว่า ประมาณว่าคุณยายครับเป็นอะไรมากไหมครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม แต่แกก็ยืนก้มหน้าอยู่ตรงนั้นครับแกไม่ได้แบบเงยหน้าขึ้นมาตอบหรือมาคุยด้วย ผมก็เลยถามอีกทีว่า คุณยายครับ เอ่อ คุณยายบ้านอยู่แถวไหนครับให้ผมไปส่งไหม แกก็ปฏิกิริยาเหมือนเดิมครับแกไม่เงยหน้าขึ้นมา แกก็อยู่งั้นแหละ แต่พอสักพักนึง แกค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาครับอยู่ดีๆแกก็เงยหน้าขึ้นมาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา แล้ว แกจ้องหน้าผมแล้วสายตาที่แกมองผมอะมันบอกไม่ถูกอะว่าเป็นแบบลักษณะไหนแต่ที่ตกใจก็คือ อยู่ดีๆครับแกแลบลิ้นออกมาด้วยลิ้นของแกเป็นสีดำปากแกก็ดำแกเลียปากตัวเองสองรอบเลียปากใส่ใส่หน้าผมอะเลียใส่ผมอะ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมตกใจมากแล้วผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาฮะ แล้วก็มาดูนาฬิกาว่านาฬิกาตอนนั้นมันกี่โมงหรือตีไหนแล้วพอมาดูนาฬิกาครับเที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งก็เลยแบบเอ้า เราหลับไปตอนห้าทุ่มเราหลับไปแค่แป๊บเดียวเอง แล้วเราฝันแบบเรื่องบ้าอะไรวันเนี้ยประมาณนี้ครับ ผมก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำครับตอนนั้นเปิดไฟลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็กลับมานอนเล่นโทรศัพท์เพราะว่าผมไม่กล้านอนนอนเล่นโทรศัพท์จนถึงประมาณแบบเออเกือบเช้าผมค่อยนอนครับตอนนั้น พอเราก็ตื่นมาเป็นวันเสาร์ครับผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเหมือนกัน ทีนี้จุดเริ่มต้นการโดนโดนผีอำก็ นี่นะครับเป็นตอนนี้แหละเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเป็นยังไง ก็คือ คืนวันเสาร์ครับ ผมตอนนั้นมันร้อนมากครับทุกคน มันร้อนมากๆแล้วห้องผมไม่มีแอร์เนาะ บวกกับผมกลัวว่าผมจะฝันเห็นอะไรแบบนี้อีกเหมือนกัน ผมก็เลยไปขอนอนกับแม่ครับห้องแม่จะมีแอร์ซึ่งแม่จะนอนกับน้อง สองคน ผมก็เลยไปขอนอนกับแม่ผมก็เลยบอกว่าให้เหตุผลแม่แค่ว่า มันร้อนก็เลยแบบอยากมานอนด้วยอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้บอกว่าผมกลัวหรือผมเจออะไรมา ก็นอนครับเราก็คิดว่าเออถ้าเรามานอนแบบสามคนแม่ลูกอย่างเงี้ยก็น่าจะอุ่นใจ มากกว่าอยู่คนเดียวเนาะอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็นอนไปครับอยู่ๆอยู่ๆก็สะดุ้งตื่นแต่ไม่รู้ว่าตอนตีไหนแต่รู้ว่าดึกมากแล้ว สะดุ้งตื่นเพราะว่า ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอยู่รอบๆหูครับไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเสียงแบบ อย่างเงี้ยครับจะเป็นเสียงผู้หญิงแหลมๆไล่ลงมาจากบนหูลงมาข้างล่างมาถึงขาครับ แล้วผมก็เลยแบบ แต่ว่าตอนนั้นอะผมขยับตัวไม่ได้ ผมรู้เลยว่าผมขยับตัวไม่ได้ เพราะน่าจะโดนอำครับ แบบนี้ผมก็พยายามดิ้นแล้วสุดท้ายก็แบบหลุดออกมาแล้วทีนี้ผมก็ร้องแบบเอ้ยขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วน้องที่ยินน้องก็แบบตื่นขึ้นมาน้องก็บอกว่าเรียกแบบ เฟรม เป็นอะไรอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนั้นผมเวอร์มากผมเลยแบบไม่รู้อะผมสะลึมสะลือแบบ ฮะ น้องว่าเป็นไรไม่รู้ว่าผมก็เลยบอกว่า ไม่รู้ แบบเหมือนมันขยับตัวไม่ได้ก็เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยแบบเอาหูฟังนะฮะมาใส่ ทั้งสองข้างเปิดการ์ตูนแล้วก็ฟังครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้ยินไม่ให้ได้ยินเสียงอันนั้นอีก แล้วคืนนั้นก็ผ่านไป แล้วตกมา คืน วัน คืนวันอาทิตย์ครับ วันนี้แหละเป็นวันที่ผมโดนหนักที่สุดละ ก็คือ ผมกลับมานอนที่ห้องตัวเองครับ เพราะว่าวันนั้นไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ผมบอกว่าโอเคงั้นวันนี้เปิดไฟนอนน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมเปิดไฟนอนครับนอนเวลาเดิมครับ ใกล้ๆเวลาเดิมครับ ประมาณ ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน ผมนอนเวลานี้ แล้วแบบ ผมนอนอยู่ แล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วครับ แต่ที่แปลกก็คือผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมจำได้ว่าตอนนั้นท่านอนผมอยู่ท่านอนหงายหน้าหน้าตรง แขนและขาแนบลำตัว แขนแนบลำตัวขาเหยียดตรงครับ เหมือนเรายืนตรงแต่อยู่ในท่านอน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันอยู่งั้นอยู่ท่านั้นเพราะปกติผมจะเป็นคนที่นอนแบบท่าประหลาดแบบ เปลี่ยนท่าไปทั่วฮะ <laughs> นั่นแหละ แล้วที่ทำให้ผมตกใจมากกว่านั้นก็คือ อันนี้คือเห็นชัดมากนะฮะ เออลืมบอกครับว่า ตอนนั้นผมรู้สึกหายหายใจไม่ค่อยออกด้วย ตอนนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทีเนี้ยผม ที่ผมตกใจก็คือผมเห็น เป็นเงาดำๆมืดสนิท แต่คราวนี้ชัดมากดูออกว่าดูออกเป็นรูปร่างคนเป็นผู้หญิง ใส่ผ้าถุง นั่งค่อมบนตัวผมอยู่ แล้วที่ผมบอกว่าผมหายใจไม่ค่อยออกก็คืออะไรรู้ไหม คือตรงคอผมอะผมชำเลืองตาไปดูอะ มันเป็นเหมือนมือของเขานั่นแหละ บีบคอผมอยู่ ผมได้แค่ชำเลืองตาไปดูครับ เพราะว่าผมขยับไม่ได้ ผมมองอยู่งั้นนะแบบ ผมกลัวมากตอนนั้นแบบเหมือนคนใกล้จะตายเพราะหายใจไม่ค่อยออก ผมก็เลยหลับตาแล้วก็สวดสวดมนต์ผมตั้งนะโมสามจบครับ แล้วก็สวดบทอะไรไม่รู้ครับ เพราะว่าตอนนั้นมันลนมาก สวดไปทั่วเลยครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทีเนี้ยมัน ผมก็เลยคิดไปถึงคำหนึ่งที่ผมเจอในเจอในหนังที่พระท่านบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เราเนี่ยอยู่ในสติเสมอ ผมก็เลยแบบโอเครวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย แล้วก็สติให้มาอยู่ด้วยกัน โดยผมพอผมรวบรวมเสร็จผมก็พยายามร้องด่าครับ ขออนุญาตนะครับ ผมร้องด่าเขาว่าแบบอีเหี้ยอย่างเงี้ยครับ แบบสุดๆสุดๆสุดๆแบบพลังของผมแล้ว แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ผมร้องดัง ผมพยายามร้องดังสุดชีวิตขนาดนั้นอะ แต่เสียงที่ได้ผมได้ยินตรงหูผมอะเสียงของผมอะ มันเป็นเสียงของผมที่เหมือนคนกำลัง คนหมดแรงอะคนไม่มีแรงจะพูดเหมือนคนกำลังใกล้ตายไปอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือแบบออกมาแบบ เหี้ยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้มันก็ยังไม่หลุดครับผมก็พยายามด่าอะไรไปหลายๆอย่างแล้วก็ แต่ผมจำว่าตอนนั้นอะจิตใต้สำนึกผมอะ พยายามแกะมือเขาจากคอผมแล้วก็แบบพยายามสู้แบบดิ้นที่จนถึงที่สุดแล้วสุดท้ายมันก็แบบ หลุดครับทุกคนหลุดปุ๊บ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วแบบรีบคว้าแบบโทรศัพท์แบบ ทำอะไรผิดๆถูกๆไปหมดมาดูนาฬิกาครับว่า มันกี่โมงกี่ยามแล้วก็ตอนนั้นประมาณ ตีสี่กว่าๆเกือบตีห้าครับเอาเป็นประมาณตีสี่ครึ่งแล้วกัน ผมก็แบบเปิดประตูออกมาเข้าห้องน้ำเหมือนเดิมครับพร้อมแบบ ความที่ผมเหนื่อยอะฮะเพราะว่าต้องสู้กับอะไรก็ไม่รู้ แบบหายใจแรงมากผมหายใจแบบ ประมาณนี้ครับ เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับมาห้องก็แม่ออกมาจากห้องพอดีห้องของแม่พอดีแม่ถามว่า เอามาเข้าห้องน้ำหรอก็เลยผมก็เลยตอบไปด้วยแบบน้ำเสียงแล้วก็หน้าตาที่แบบอิดโรยครับแบบ ใช่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วผมก็เข้าไปที่ห้อง ไม่นอนนะครับเล่นโทรศัพท์เหมือนกันเหมือนเดิม เล่นจนถึงแบบให้มันเช้าเลยทีนี้หกโมงครึ่งประมาณหกโมงครึ่งผมค่อยนอนต่อ จนถึงแปดโมง จนถึงแปดโมงแล้วค่อยตื่นขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือคืนที่ที่สองที่โดนอำที่หนักที่สุดครับ ส่วนคืนที่สามคืนคือคือคือเมื่อคืน คืนวัน จันทร์ที่ผ่านมาครับ เมื่อคืน คือวันจันทร์ที่ผ่านมา คือตอนแรกผมผมก็นอนในห้องผมนะผมก็เปิดไฟเหมือนเดิมเพราะคิดว่าเออมันอำเรามาสองวันแล้วเมื่อวานเนี่ยมันโดนหนักสุดแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เราก็มานอนเล่นครับนอนเล่นเล่นหัวหัวเราไป พอดูคลิปตลกแล้วก็ตอบแชทไป นั่นแหละ จนถึงประมาณตอนนั้นจำได้ว่าห้าทุ่มเหมือนเดิมครับแต่ตอนนั้นยังไม่นอนเพราะว่ายังไม่ง่วงครับ ผมได้ยินเสียง เอ่อบน บนห้องผมอะ ข้างนอกบน หัวนอนผมอะ เสียงเหมือนคนเดินแบบช้าๆครับ จับ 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 ครับตอนแรกเสียงมันอยู่ตรงหัวนอนผมใช่ไหมครับทีนี้มันก็ ค่อยๆดังไปที่ข้างๆห้องผมก็เลยแบบมองตามเสียงนะครับโดยที่ไม่ได้ทัก ไม่ได้ทักอะไร ก็ปล่อยไปก็เล่นโทรศัพท์ต่อ อีกสักพักหนึ่งครับ อันนี้ตอนทีนี้มันอยู่ในห้องเลย เสียงโดยที่ผมผมนอนอยู่เตียงผมจะเป็นเตียงเตียงเตียงเดี่ยวเตียงนอนคนเดียวอะแคบๆแต่เสียงที่ได้ยินคือเสียงแบบเหมือนมีคนเดินมาแล้วก็ขึ้นมาบนเตียงแล้วก็นั่งลงแบบ ซึบตรงที่นอนของเราผมแบบตกใจมากผมแบบหดขาผมเข้ามาจากท่านอนผมลุกขึ้นนั่ง ทีนี้ผมก็เลยแบบ ไม่ได้ละไปขอนอนกับแม่เหมือนเดิมดีกว่า แล้วไปขอนอนกับแม่ตอนนั้นตอนตีหนึ่งกว่าๆแม่ก็บอกว่า ทำไมถึงได้มานอนกับแม่ก็เลยผมให้เหตุผลบอกว่าผมร้อนเฉยๆแต่จริงๆวันนั้นมันไม่ได้ร้อนเลยทุกคน มันอากาศดีมาก แม่บอกว่าร้อนร้อนอยู่เหรอทำไมแม่หนาวแม่บอกว่าแม่แม่หนาวนะอย่างเงี้ยประมาณนี้อากาศมันก็เย็นอยู่นะ ผมว่าไม่รู้ว่าผมร้อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยมานอนกับแม่ นอนไปก็ยังไม่หลับหรอกครับ ก็ หลับพอแบบหลับปุ๊บก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเพราะว่าได้ยินเสียงทีนี้ไม่ไม่ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดนะ แต่เหมือนเสียงเหมือนหูหูเรามันดับแล้วก็ดัง วีขึ้นนะฮะวีเลย แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ก็น่าจะโดนอำอีกเช่นเคย แต่รอบนี้ไม่หนักเหมือนรอบที่สองครับ เราก็พยายามดิ้นแต่แล้วก็สุดท้ายมันก็หลุด แล้วก็นอนต่อ แล้วก็แบบ เออ ทำไมเราเจอแบบนี้แบบทุกวันเลยวะสามวันติดแล้วนะโดนอำเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า เราก็ยังหาเบาะแสไม่ได้ว่าที่เราโดนอ่ะมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอตอนเรากลับบ้านมาไหมมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่ากับความฝันของเราอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเชื่อมโยงกันไหมครับ ประมาณนี้ครับ เรื่องของผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ